大家好，欢迎大家来到หมี่เกี๊ยว Channel นะคะ วันนี้นะคะยังอยู่กันที่เฉิงตูแล้วก็ก่อนจะกลับนะคะ พามาดูที่ตลาดนี้กันก่อนนะ ว่ามีอะไรขายแล้วก็น่ากินมาก บอกได้เลยว่าของกินเนี่ยจุกๆไปเลยนะคะ แล้วก็สามารถนั่ง metro มาเองได้ด้วย อยู่ไม่ไกลจาก metro ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็อากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยไปกันเลย ตลาดนี้นะคะเป็นถนนโบราณชื่อตลาดจิ๋นหลี่ รอบๆเนี่ยจะมีศาลเจ้าสามก๊กแล้วก็ถนนโบราณอย่างที่เหมียวพามาเดินอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งสามารถมาได้ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเลย และเขาบอกว่าถนนสายเนี้ยเป็นถนนที่มีประชากรเยอะที่สุดเลยนะสำหรับเฉิงตู มีทั้งคนเมืองเฉิงตูเองแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยมามากมายเลย บริเวณเนี้ยจะเป็นที่ตั้งของร้านค้าแล้วก็ร้านอาหารที่ยาวมากๆประมาณครึ่งกิโลเมตรกันเลยทีเดียว ซึ่งมีสินค้าที่ขายเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์อยู่เยอะแยะมากมายที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน ที่นี่นะคะเขาก็ยังมีความอนุรักษ์ความเป็นอยู่วิถีชีวิตแบบโบราณได้เป็นอย่างดีเลย มีร้านค้าอยู่ตั้งอยู่เรียงรายเนี่ยมากมายเลย แล้วก็ใครที่เป็นแฟนหม่าล่าเนี่ยก็ต้องรู้เลยนะว่าที่เนี่ยคือแหล่งกำเนิดหม่าล่าดีๆนี่เอง แล้วหม่าล่าที่เหมียวเจอเนี่ยโอ้โห ชิ้นใหญ่เป้งๆไปเลยจ้าและที่สำคัญนะคะเขาก็มีโชว์เด่นๆ อย่างเช่นโชว์เปลี่ยนหน้ากากหรือว่าจะสามารถซื้อของที่ระลึกกลับมาฝากที่บ้านได้เลย หรือหน้ากากก็ไม่อยากได้ค่ะ แต่ว่าขอเป็นเคสเล็กๆ น้อยๆ จิปาถะจิปาถะแบบนี้ก็มีเหมือนกัน หรืออาจจะเป็นน้องหมีแพนด้านะคะ ที่นี่ก็มีให้เลือกแบบมากมายหลากหลายแบบไปเลยนะ อยากได้คอลเลกชันไหนมีครบจบในที่เดียว ส่วนอาหารแปลกๆของที่นี่นะคะ คนจีนเนี่ยได้ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าก็ทานอาหารแปลกๆกัน ที่นี่ที่เหมียวเจอนะคะ นั่นก็คือเนื้อกระต่ายนี่เองค่ะ ที่รู้สึกว่าแปลกแต่ว่า ขอเดินผ่านๆแล้วกันนะ อันนี้ยังไม่ค่อยกล้าลอง ส่วนถ้าถามว่ามีตลาดอื่นอีกไหมคะ นอกจากตลาดถนนคนเดิน เมืองจิ๋นหลี่เนี่ยก็จะบอกได้เลยว่ามีอีกหลายตลาดเลยนะคะ สามารถให้เรามาได้นะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้กับตลาดไหน แล้วก็สะดวกสบายกับตลาดไหนนี่เองค่ะ